เกี่ยวกันด้วยเหรอ ขนุนลูกใหญ่ <chuckles> อืม รอบนี้ลูกใหญ่จริงๆแหละแต่ก่อนทุกรอบจะไม่ใหญ่ทุกรอบ <chuckles> ลูกไม่เล็กลูกประมาณทุเรียนแหล่งขนุนอ๋อใช่ไหมอ๋อนครปฐมแหล่งขนุนเหรอ <laughs> นึกว่าแหล่งส้มโอนะคะส้มโอก็มี1ต้นนะส้มโอก็ดก แต่ตัดกิ่งเข้าไปเพราะกิ่งเขา ละหลังคา ก็เลยเหลือลูกไม่เยอะเนาะ ผมขอนแก่นครับอ๋ออยู่ขอนแก่น ขอนแก่นแหล่งรถติด <laughs> กลับบ้านทีไรรถติดทุกทีติดตรง บ้านไผ่เมืองพลเนาะติดตลอด ไม่ว่าจะไปหรือกลับก็ติด ราชบุรีครับที่ปลูกอ๋อใช่ไหมอืมรู้ดีกว่า Supaporn อีก <laughs> แบบมันก็อยู่ติดกับราชบุรีเนาะ แหล่ง อ๋อราชบุรีเป็นแหล่งขนุนนะโอ๊ยไม่รู้นะเนี่ย ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายส่งกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนถ่ายแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ บางที่ก็เริ่ม มีลมหนาวในยามเช้าแล้วเนาะ เพราะแถวอีสานนี่ก็เห็นหลายๆคนก็จะลงตอนเช้าๆมาอากาศลมแบบลมสัมผัสหน้าหนาวเนาะยังไงก็ ดูแลรักษาสุขภาพเนาะ Supaporn ก็น่าจะ ไข้เรียบร้อยแล้ว <chuckles> แต่นครพนมก็ปลูกได้ดีใช่ไหมคะที่บ้านนี้ก็จะปลูกมานานแล้วตัวนี้ก็10กว่าปีแล้ว แต่ว่าต้นเขาจะสูงเพราะว่า ปลูกต้นไม้รอบเนาะต้นไม้เขาก็คลุมเขาก็พุ่งหาแดดกัน เนาะก็เลยกลายเป็นแบบต้นขนุนสูงปรี๊ดเลยแต่ดีเนาะเขาก็ออกตามโคนให้ถ้าออกข้างบนนี้คือไม่ได้กินเพราะว่ากระรอกเขากินให้ก่อน นู่นแหละ เสร็จจากกระรอกนั่นแหละเขาจึงจะร่วงลงมาก็มีอยู่นะขึ้นตอนนั้นก็ขึ้นนู่นน่ะต้นขึ้นติดอยู่ปลายๆนั่นแหละก็รอให้ขนุนเขาแทะลงมาให้เอ๊ยรอให้กระรอกเขาแทะลงมาให้ <chuckles> นะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายขอบคุณตอนนี้11 ดวงตา11ดวงตานะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายไม่ประสงค์จะเอ่ยนามแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะที่เข้ามาแวะเยี่ยมเยียนกันนะคะไม่ประสงค์จะออกนามก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณที่เข้ามาส่งใจส่งเลิฟให้กันเนาะขอนแก่นฝนตกไหมคะ เริ่มเย็นหรือยังเพราะว่าเห็นหลายๆที่เนาะ ทางภาคอีสานทางภาคเหนือเนาะก็เริ่มอวดอากาศเย็นกัน <laughs> อวดอากาศเย็นกันแล้วนะคะ ไม่เอาสิลูก หมาน้อยก็กวนกวนหมาน้อยก็กวนกวนอย่ากวนแม่สิแม่จะทำงานเนี่ยเริ่มเย็นแล้วครับอ๋อใช่ไหมตอนเช้าๆก็จะเย็นๆหน่อยเนาะตอนสายๆมาก็เริ่มแดดเริ่ม ร้อนเนาะอากาศก็จะ แปรปรวนนิดหนึ่งนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันเนาะนี่แหละคนที่แบบ ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีภูมิต้านทานไม่ค่อยเยอะก็จะนี่แหละก็จะทำให้ไม่สบายบ่อยใน ประมาณช่วงอากาศเปลี่ยนถ่ายแบบเนี้ยเนาะ อย่าง Supaporn ก็เหมือนกัน เป็นคน ไวต่อ <chuckles> ไวต่อโลกไวต่อแสง <chuckles> ไม่ค่อยจะสบายบ่อยพออากาศเปลี่ยนนิดหนึ่งก็เริ่มแล้ว ยิ่งแบบ หน้าหนาวนี่ไม่ชอบเลย เป็นคนไม่ชอบอากาศหนาวเนาะ เขาหนาวกันนิดหนึ่ง Supaporn ก็หนาวกันแบบเยอะเวอร์อะ <chuckles> เขาหนาวกันเบอร์ 4 Supaporn หนาวเบอร์ 10เนาะอืม ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยาใจนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันยามเช้าเนาะมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะเปิดบ้านสะสมหลักกิโลเมตรมีคนมาให้กำลังใจนี่ก็แบบโอ้ใจฟูใจเต็มเนาะ อืม อืมอุ๊ย <chuckles> หยอกกับหมาน้อยหน่อยหมาน้อยขี้อ้อน หมาน้อยขี้อ้อนทำไมอะลูก <chuckles> ข้าวก็กินแล้วทำไมคะง่วงก็ไปนอน ทำไม แม่ทำงาน เนี่ยแม่คุยโทรศัพท์นี่เห็นไหม เห็นแม่คุยโทรศัพท์ไหมลูกหือ แม่คุยโทรศัพท์ค่ะ แม่คุยโทรศัพท์ค่ะหมาน้อยอยากจะคุยด้วยอะลูก หมาน้อยมาทักทายทุกๆคนนะคะทุกคน หนูชื่อหมาน้อยซันเดย์ หนูกี่ขวบแล้วลูก หนู1ขวบกับ3เดือน สวัสดีนะคะสวัสดีตอน